สวัสดีครับ สวัสดี นี่เรามาดูรถ เอาข้าวมาปล่อยครับ เดินมาสองคันครับระยะทางก็ประมาณ 500-600 เมตรได้ครับ คันนั้นก็จะเป็นกิจเจริญการช่างนะครับรถอู่ นี่ครับสายพานแยงครับ เดินถ่ายข้าวแล้ว เนี่ยทางที่เราเดินมาครับโน่นไกลแล้วครับแล้วเร็วเลย ข้าวก็เริ่มสุกแล้ว ดูรถหล่อรถสวย เลดทั้งคันครับคันนี้ เริ่มหมดแล้วครับ อันนี้ ทำการเดินกลับ ไปเกี่ยวข้าวต่อครับ เจ้าของนาให้อุ้มมาครับ อุ้มมาถ่ายที่ทาง